ๆก่อน โอเคครับฟิลให้ฟิลแชร์ความประทับใจในการเข้าโปรแกรมกับพวกเรานิดหนึ่งเนาะเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับคือก็คือเอ่อตั้งแต่เข้าโปรแกรมนี้มาใช่ไหมครับก็คือสิ่งที่ผมประทับใจมากๆก็คือพอลดแล้วปุ๊บมันลดเลยอันนี้คือสิ่งที่ผมประทับใจมากๆเนาะ
อืม
แล้วแล้วก็อันที่สองคือมันจะไม่มันจะไม่โทรมนะครับเพราะว่าทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าก่อนเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยลดน้ำหนักผิดวิธีมาก่อนก็คือสารอาหารไม่ครบเนาะหรือพูดง่ายๆก็คืออดอาหารนั่นแหละแล้วก็ออกกำลังกายหนักมาก
อืม อืม ครับ
ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดก็คือตอนนั้นช่วงปีหนึ่ง
อืม
น้ำหนักประมาณเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดนี่แหละ
อืม
แล้วก็ทำอย่างที่บอกอดอาหารออกกำลังกาย
ตามภาพเลยใช่ไหมเหมือนในภาพทางซ้ายมือนี้ใช่ไหมที่บอกอดอาหาร
น้ำหนักไป ใช่ครับพี่ใช่ครับตามภาพเลยครับคือตอนนั้นจากประมาณเจ็ดสิบเจ็ด
อ่า อืม อืม
ภาพซ้ายเหลือหกสิบเอ็ดนะครับภายในภายในสองเดือน
โอ้โหลงมาสิบกิโลในสองเดือน
ใช่ครับพี่
นั้นตอนนั้นกินอะไรบ้างตอนนั้นกินอะไรบ้างที่บอกอดอาหาร
อดอาหารจริงๆฟิลก็คือตอนนั้นฟิลกินกินข้าวปกติเลยนะกินแบบเอ่อก็พวกตอนนั้นแต่นี่เป็นเป็นแป้งแล้วฟิลไปหาตัวตัวผลิตภัณฑ์ที่มันบล็อกแป้ง
อืมอืม
ทำให้เราได้รับพลังงานน้อยมากจากหมวดแป้งคือผมกินแต่แป้งอย่างเดียวอะแล้วผมก็ออกกำลังกายวันละชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่สารอาหารหมวดอื่นไม่ครบโปรตีนมันขาดอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
ใช่ทำให้มันเป็นอย่างที่เห็นเลย
ก็คือผอมจริงแต่ว่ามันก็ทำให้มวลกล้ามเนื้อก็เสียไปด้วย
<laughs> ใช่ครับใช่
เนาะแล้วหลังจากนั้นก็เลยพอมวลกล้ามเนื้อเราเสียไปเนี่ยการเผาผลาญมันก็เลยไม่เหมือนเดิมถูกปะก็เลยกลับมาโยโย่เหมือนภาพที่สองตรงกลางตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วเราก็มีโอกาสได้มาเจอกันใช่ไหมแล้วเราก็มีโอกาสมาเข้าโปรแกรมรอบเนี้ยเนาะพอเข้าโปรแกรมเนาะแล้วก็เริ่มปรับอาหารอย่างเงี้ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ใช่ ใช่ เอ่อจากตรงกลางน้ำหนักประมาณเจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับไปเป็นลูกขวาลดไปประมาณสี่กิโลใช้เวลาประมาณแค่เดือนครึ่งเองครับ
ประมาณหกอาทิตย์ประมาณนี้
ใช่ ใช่ครับใช่
สี่กิโลโอเคแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าดูดีอ่ะคือไม่เหมือนรอบแรกนะรอบแรกนี่ลงไปเยอะเลยนะลงเป็นสิบเลยแต่ว่ากล้ามเนื้อไปด้วยแต่ภาพทางขวามือเนี่ยคือดูได้เลยว่าเออกล้ามเนื้อยังอยู่แต่ไขมันก็อาจจะลดลงไปพอสมควรเลยเป็นสี่กิโลที่เป็นไขมันความรู้สึกต่างจากรอบแรกยังไงบ้าง
ใช่ <laughs> ครับ ใช่ครับ โอ้ต่างเยอะเลยพี่คือแบบรอบแรกคือแบบคือมันเราโฟกัสที่แบบเราโฟกัสแค่สองอย่างก็คือหนึ่งก็คือน้ำหนักใช่ไหมครับ
อืม
สองก็คือเราอยากอยากเห็นซิกแพคโอเคตอนลดได้น้ำหนักน้อยลงจริงเห็นซิกแพคจริงแต่แต่ตอนนั้นนี่คือเหมือนเหมือนเหมือนซอมบี้อะครับพี่ <laughs> คือแบบเพื่อนทักทุกคนอะว่าแบบโอ้โซมผอมจังโทรมไปหรือเปล่าเนี่ยไอเราก็ไม่รู้ตัวเนาะอะไรเงี้ย
อืม อืม
จนกระทั่งแบบมาเจอคอร์สตัวเนี้ยครับของ Six Ring อยู่เนี่ย
ครับ
ทำให้เราได้ได้ได้นอกจากได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วเนี่ยเรายังได้ความรู้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักที่ถูกต้องด้วยทำให้แบบว่าโอเคน้ำหนักลงสี่กิโลแต่เป็นสี่กิโลที่เป็นไขมันเห็นซิกแพคเหมือนกันแล้วก็ สุขภาพดีขึ้นแล้วก็ไม่โทรมครับ ประทับใจมากครับตรงนี้
โอเคแล้วพอลดได้เสร็จปุ๊บตอนนี้ก็คือสามารถ maintain น้ำหนักได้ก็ไม่กลับไปอ้วนใหม่
ใช่ครับปัจจุบันน้ำหนักผมเพิ่มนะครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่มเพิ่มไปที่กล้ามเนื้อไม่ใช่ไขมัน
อืม
เพราะว่าเรามีความรู้เราก็ไปสามารถไป adapt ต่อได้
อืม
ใช่ครับ ปัจจุบันก็ประมาณเจ็ดสิบห้าแต่แต่ไม่อ้วนขึ้นเลย เปอร์เซ็นต์ไขมันเท่าเดิมเลยครับ
อืมแต่เน้นเป็นเรื่องของการเพิ่มกล้ามเนื้อละ
ใช่ ใช่ครับใช่
เนาะ โอเคให้ฝากแล้วกันเนาะให้กำลังใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขากำลังลดน้ำหนักอยู่ตอนเนี้ย
ก็จริงๆก็การลดน้ำหนักมันไม่ใช่เรื่องยากครับ ก็คือขอให้เราหาวิธีจริงๆวิธีเนี้ยสำหรับผมนะ ส่วนตัวนะ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แล้วก็ยั่งยืนที่สุดนะครับ เพราะว่ามันมันง่ายอ่ะมันง่ายจริงๆเนาะแล้วก็อย่าท้อครับเนาะไม่มีอะไรมากลดน้ำหนักก็อย่าเครียดนะครับ ก็ให้เขาเรียกว่า ให้เห็นภาพตัวเองอ่ะเออว่าเราทำได้แน่นอน บวกกับมาเจอวิธีที่ดีเนี่ยยังไงก็สำเร็จได้นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะก็สู้ๆครับ สู้ๆเนาะคนที่ลดน้ำหนักอยู่นะครับ ทุกคนทำได้แน่นอน ถ้าผมทำได้ทุกคนทำได้ครับผม
โอเคนะครับ